สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาลุยสวนกล้วยนะครับ มาดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้ก่อน นี่ครับ หวีใหญ่นะครับ กล้วยริมโขงนะครับ นี่ครับผม อู้ ห่อไม่ได้ครับ อยู่สูงเกิน นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ เนี่ย ผมมาลดผักนะครับ ผักที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นข้าวโพด ข้าวโพดกับ มัน มันเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ เป็นผักสวนครัวนะครับ เอาไว้กินเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาลงไปลุย ดูตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้คือต้นหอมนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ นี่เพื่อนๆ ต้นหอมนะครับ อันนี้ข้าวโพดนะครับ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ ยังไม่มีโครงการจะทำขายนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวโพดเหนียวสีขาวนะครับ อันนี้ผักแป้นนะครับ ผักแป้น แล้วก็อาศัยว่าเอาน้ำมาใส่ ต้นกล้วยด้วยนะครับ อันนี้ผักกลุ่มนะครับ ผักกลุ่ม ที่เกิดเองโดยธรรมชาตินะครับผม เข้าไปคั้นส้มนะครับ ผักกลุ่ม นี่พาเพื่อนๆดู มันสำปะหลังเราก็มีนะครับ นะครับ มันห้านาทีนะครับผม ครับ นี่อันนี้กอไผ่หวานเรานะครับ ไผ่หวาน อันนี้ก็ <laughs> ออกดอกแล้วครับ ผักชี ต้นหอมนะครับ ไผ่หวานเป็นหน่อแล้วนะครับ หน่อเล็กๆนะครับ กอละหน่อขึ้นมาแล้ว ยังยังไม่เอาเขาแล้วครับ ให้เขาเป็นต้นเป็นกอไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มันเทศที่เราปลูกขยายพันธุ์ไว้ อันนี้มันห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบน นะครับ สำหรับมันห้านาทีได้ขุดกินตลอดนะครับผมนะครับ เหลือกินนะครับ เนี่ย หัวใหญ่นะครับ โอ้ดูปีกล้วยเพื่อนๆดู อุ้ย ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขยายซูมดูสิ นี่ครับ ใหญ่จริงๆ แค่ดูกาบก็รู้แล้วครับว่าแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆดู ดู โอ้ กาบปี ที่มันหล่นลงมานะครับ ดูเพื่อนๆอืม เอาไปทำอะไรได้เนี่ย นี่ครับ เราจะเห็นตัวต่อมันกำลัง กินน้ำ ในเกสร ดอกกล้วยนะครับ คือตอนนี้เราก็เปิดน้ำลงมาด้วยนะครับเนี่ยครับ ให้ต้นกล้วยเขาได้น้ำนะครับ นะฮะ ปล่อยไปเงี้ยนะครับ นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับกล้วยริมโขงนะครับเพื่อนๆ นะครับดูครับ กำลังออกอีกหลายหนึ่งสองสามอันนี้อีกเครือหนึ่งนะครับ ตรงโน้นเครือหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นปีใหญ่นะครับ แล้วทางนี้กำลังกำลังจะออกปีอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปรดข้างบนกันเพื่อนๆนะครับมีผักข้างบนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมา จากสวนกล้วยข้างล่างนะครับดึงสายยางขึ้นมานะครับผม เพื่อจะลด ไอ้ผักที่ปลูกไว้กินตรงนี้นะครับ แล้งหลายวันนะครับไม่โดนน้ำนะครับ เนี่ย ลดให้ข้างบ้านด้วยนะครับ มะละกอ ของพี่ข้างบ้านนะครับ ก็ลดให้แกด้วย บรรยากาศดีเพื่อนๆแดดกำลังออกนะครับ สดใสนะครับ เอาน้ำใส่มะละกอ อันนี้ต้นผักชายา นะครับผักชายากับไอ้ บ้านผมเรียกหมากแข้งนะครับ ภาษากลางเขาเรียกอะไรมะเขือพวงเหรอ มะแว้งเหรอไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เขาซุปกินแล้วกินกินกับน้ำพริกอร่อยครับ ให้เขาได้น้ำกันหน่อยแล้ว นะครับช่วงนี้เป็นหน้าแล้งแล้วครับหนาวครับผม ต้องได้เอาน้ำออกมาใส่นะครับ ไม่งั้นต้นไม้ก็จะเฉาตายกันนะครับดูหญ้าครับหญ้าปล่อยปล่อยครับหญ้าไม่ลดนะครับ ใส่ตรงนี้พวกนี้เยอะๆนะครับ อันนี้ต้นคูณเขาเขาดูดซับน้ำของเขาได้เองนะครับต้นคูณ เนี่ย เดี๋ยวผมจับมือกล้องมือหนึ่ง อ่ะ <laughs> อ่า เพื่อน ดูครับ มะละกอครับ ไป ได้น้ำก็ชุ่มชื่นแล้วครับต้นไม้นะครับ อืมนะครับ มาเรื่อยๆนะครับระวังสายยางพับด้วยนะครับ อ่า ถ้าถ้าเราอยู่ใกล้เราก็ไม่ต้องบีบสายยางนะครับเพราะต้น ต้นขั้วที่เรามัดสายยางไว้มันจะหลุด มันอยู่ไกลครับอยู่นู่นท้ายบ้านนะครับ ได้น้ำกันละ ลดกันให้จูใจไปเลย นะครับพริก